อ่าแทนแทนมาดูกันหน่อยเปิดแล้วนะครับฟุบ อ่ามีกระดาษนะครับ มีลูกบล็อกแถมมาให้ด้วย มีสายสะพายให้ด้วยมี อะแดปเตอร์อะไรต่างๆครับสวยงามครับเนี่ยของแถมมัน เห็นไหมมีลูกบล็อกอะไรให้ด้วยเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอมาดู อ่าชุด อ่านี่จะเป็นชุดชาร์จแบตเตอรี่อ่า ชุดชาร์จด้วย กล่องสวยงามนะครับแบตเตอรี่สองก้อนผมสั่งมานี้จะจะเป็นแบตเตอรี่ข้างในน่าจะมีสิบลูกนะครับ ก็ข้างในก็ ห่อมาอย่างดีนะครับ กลิ่นใหม่ๆออกเลยนะครับเนี่ยกลิ่นใหม่แทงจมูกเลยนะครับ หอมชื่นใจนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นสวิตช์นะครับ กด ซ้ายและขวา ฝั่งนี้ ก็จะเป็นสติกเกอร์ ประมาณนี้เลย ข้างล่างนะครับ ข้างล่างดูข้างล่างเห็นไหมเอ่ย ข้างล่างก็จะเป็น เขี้ยวสองขั้วขั้วบวกขั้วลบเดี๋ยวมาดูแบตเตอรี่กัน แบตเตอรี่นะครับ ยังไม่รู้เขาไม่ได้บอกนะแบตเตอรี่ ฝั่งไหนฝั่งลบฝั่งบวกนะครับมีไหมเอ่ยมีบอกไหมไม่น่าจะมีบอกนะอ่าเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับว่า อ่าฝั่งถ้าจับในลักษณะนี้ฝั่งไหนจะเป็นฝั่งลบฝั่งบวกนะครับ ผมจะใช้มิเตอร์นะครับตั้งแยกดีๆไปที่ อ่า เขาบอกว่าถ้ายี่สิบกว่าโวลต์เหรอผมตั้งไปที่สองร้อยเลยแต่ผมวัดให้ดูนะครับ ผมวัดถูกขั้วเลยนะผมวัดถูกขั้วนะครับมียี่สิบโวลต์นะครับ เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้แทงไม่โดน อ่าแบตเตอรี่จะมียี่สิบโวลต์เห็นไหม อ่าแบตเตอรี่จะมี ยี่สิบโวลต์ อ่าวัดทั้งสองก้อนเลยนะครับ เห็นไหมยี่สิบจุดหนึ่งโวลต์แบตเตอรี่เต็มเลย ก็ง่ายๆนะครับถ้าจับในลักษณะนี้ ขั้วบวกอยู่ฝั่งนี้นะจำไว้เลยจับหงายขึ้นมาลักษณะนี้นะครับขั้วบวกอยู่ฝั่งนี้ขั้วลบอยู่ฝั่งนี้นะครับเนี่ยเช็คดูด้วยขั้วบวกอยู่ฝั่งนี้ขั้วลบอยู่ฝั่งนี้จับในลักษณะนี้นะครับอ่ะเดี๋ยว ไปเสียบตัว บล็อกเลยว่าใช้งานได้ไหม ข้างในนี่เห็นไหมผมจะเห็นสายทองแดงครับข้างในนะครับขดลวดทองแดงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับประกอบแปดตัว ก็ง่ายๆเลยเนี่ย กดนี้ก็ลั่นครับกึ๊บปล่อยหรือว่าใครจะกระแทกไปทีเดียวก็ได้ให้มันลั่นแต่ผมอ่าเซฟหน่อยตัวนี้กดมาแล้วก็ค่อยปล่อย อ่ากดใช้งานนะครับ ใช้งานได้นะครับ ตรงข้างในนี้จะมีรูอยู่นะครับรูอยู่เพื่ออะไรครับเผื่อไว้ใส่ลูกบล็อกนะครับลูกบล็อกแปลงสว่านแล้วก็จะมีสลักนะครับ จะมีสลักให้แล้วก็มีชุดโอลิงมาขันอยู่ เดี๋ยวผมแกะให้ดูครับเนี่ยนี่เป็นชุดบล็อกนะครับ ชุดบล็อกเลยมีอะไรไม่รู้เยอะแยะเลย ลองแกะดูก่อน ให้อุปกรณ์ก็มาเยอะเหมือนกันอันนี้เป็นจาระบีหรือเปล่า คลีนลุมอะไรไม่รู้สักอย่างเดี๋ยวเขาว่ากันนะครับมีสายสบายให้ด้วย อ่ามีชุดบล็อกเล็กให้ด้วย โอ้เยอะแยะเลยนะครับดอกสว่านอ่าก็ ชุดหนึ่ง ข้อต่อต่างๆนะครับ แล้วลูกบล็อกลูกบล็อกก็ให้ลูกบล็อกมาโอเคเหมือนกันนะไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่าแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ไม่ได้ซีเรียสกับลูกบล็อกนะที่เขาแถมลูกบล็อกมาให้คือเนี่ยสลักเนี่ยเห็นไหมเพื่ออะไรครับผมใส่ให้ดู สลักตัวนี้ เวลาลูกบล็อกใส่ตรงนี้เห็นไหมเขามีสลักให้ อ่าผมใส่ลูกบล็อกก่อน อ่าลูกบล็อกเห็นไหมเราใส่ลูกบล็อกไปแล้วมันจะมีรูนี้ถ้าเอาสลักใส่เนี่ยข้างในเนี่ยเห็นไหม เอาสลักใส่เข้าไปแล้วจากนั้นเอาโอลิงมารัดไม่รู้ว่ามีโอลิงแถมมาหรือเปล่าไม่ไม่น่ามีนะมีหรือเปล่าอ่ะมีนะครับเนี่ยเห็นไหม เมื่อเราใส่สลักตรงนี้ไปแล้วก็สวมโอลิงอ่ารัดเข้าไปนะครับ ในลักษณะนี้ แน่นเหมือนกันนะครับ เนี่ยโอลิงมันจะอยู่แบบนี้ใส่โอลิงไปก่อนนะ ใครจะไม่ใส่ก็ได้ก็แล้วแต่นะสลักอ่ะนี่ก็ ใส่โอลิงไปแล้วก็สวมกับลูกบล็อกให้ตรงรูสลักนะครับ ประมาณนี้เห็นไหมแล้วก็ มันจะมีสลักอยู่ใส่สลักเข้าไป ใส่สลักเข้าไปแล้วก็เอาโอลิงรัดไว้ แบบนี้เห็นไหมกันบล็อกร่วง อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้กันมีปรับระดับ อ่าอันนี้อะไรเอ่ยอ่ะผมผมกดไปแล้วไฟหายนะครับ อ่าอันนี้ไม่แรงนะครับเดี๋ยวกดอีกออนหนึ่ง แรงนะครับกดอีกรอบหนึ่ง อันนี้จะเป็นเบานะครับ อ่าผมกดไปอันนี้อ่าเบานะครับเห็นไหม ยังเบา อ่าอันนี้จะแรงนะฟังจากเสียงได้เลยนะครับ เบา อ่าดูง่ายๆนะครับ อ่าสามขีดตรงนี้น่าจะเป็นพลังงานแบตเตอรี่นะเนี่ย พลังงานแบตนะครับเนี่ยสามอันเนี่ยเห็นไหมเราเรากดอ่ะเวลาเรากดสว่านนะครับไอ้สามขีดตัวฝั่งนี้น่าจะเป็นขีดบอกปริมาณแบตว่าแบตจะหมดหรือเปล่าแล้วก็ ตัวสีเขียวฝั่งซ้ายเนี่ยข้างบนข้างล่างนี่น่าจะเป็นเบากับแรงนะครับเห็นไหมให้ผมกดลงข้างล่างอ่ะ อันนี้ผมกดลงข้างล่างนะฟังเสียงนะครับ เบานะครับเดี๋ยวผมกดย้าย อ่าให้ไปอยู่ตัวสีเขียวข้างบนเนี่ยตัวซ้ายเนี่ยมันจะแรงขึ้น อ่าฟังจากเสียงก็รู้นะครับเอาใหม่นะครับอ่าผมจะไล่จากเบาก่อนนะข้างล่างเบานะครับฟังเสียงนะ อ่าเบาอ่าผมสลับไปเป็น ข้างบนนะครับตัวหนังสือเนี่ยข้างบนน่ะสีเขียวข้างบนนี้แล้วก็กดนะครับ อ่าแรงเบาต่างกันนะครับประมาณนี้เลย ในส่วนของการชาร์จแบตนะเวลาเพื่อนๆจะชาร์จแบตให้เพื่อนๆเสียบปลั๊กเครื่องชาร์จก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเสียบปลั๊กเครื่องชาร์จก่อนเสร็จแล้วอ่าไฟตัวนี้สีเขียวจะออกให้ทำการ เสียบแบตเตอรี่เข้าไปนะครับอ่า แบบนี้ อ่าแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอ่ะเสียบแบตเตอรี่ไปอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆไปเสียบปลั๊กเลยนะครับมีการกระชากไฟนะครับแบตเตอรี่อาจจะเสียหายได้นะครับวิธีที่ถูกต้องก็คือ วิธีที่ชาร์จแบตถูกต้องคือต้องเอาเครื่องเปล่าตัวเนี้ย อ่ะไปเสียบปลั๊กก่อนชุบไปเสียบปลั๊กเสร็จแล้วค่อยอ่ามีไฟออกแล้วค่อยเสียบแบตทีหลังคือรอแบตเต็มก็ถ้าเบือดแบตเต็มเสร็จแล้วก็ถอดปลั๊กอะไรก็ได้ถอดปลั๊กถอดแบตออกไปใช้งานได้เลยนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับก็เอามารีวิว ให้ชมกันนะครับนะ บล็อกไฟฟ้านะครับได้มา ผมก็จะไปใช้กับงานซ่อมรถแล้วก็งานไฟฟ้างานประปาต่างก็ได้ครับเดี๋ยวก็จะซื้ออะแดปเตอร์นะครับมาต่อตรงนี้เป็นไว้ใส่ดอกสว่านอีกต่างหากไว้ใส่ดอกไขควงหัวแฉกเวลาผมไปขาดนะครับยิงน็อตก้ามปูทำงานไฟฟ้าอะไรประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเขาว่ากันนะครับ เอาละครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับอยากจะให้ผมเอา บล็อกตัวนี้ไปใช้งานกับอะไรก็บอกผมได้นะคอมเมนต์ได้เลยนะครับเอาละครับไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ